รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผมภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้ว เนื่องจากมีข้อผิดพลาด จึงมีการลบและแก้ไขใหม่ เหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2563 เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผม ส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้ หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมาก ก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆ เพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้น วิธีการถ่ายทำรวมไปถึงขั้นตอนการตัดต่อ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นปัจจุบัน หรือไม่มืออาชีพมากนัก หรืออะไรหลาย ๆ อย่างทำให้คลิปดูไม่สนุกก็ขออภัยด้วยครับผมมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยตัวเอง ทั้งหมดจริง ๆ ความรู้ความสามารถก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบผมอีกแล้ว JoJoe Perfect คนเดิมสำหรับวันนี้ก็เป็นงานลงสีรอบแรก ลูกค้าเดินโค้งมาไว้แล้วประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ยังจำรูปนี้กันได้หรือเปล่า ปลาหมึกตัวนี้เองกลับมาแล้ววันนี้ งานจะออกมาเป็นยังไงสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเขาจะมาแบบไหน ไปชมกันเลยครับผม นี่ก็เดิน <coughs> อันนี้ก็เดินโค้งไปประมาณ2 อาทิตย์ ตอนนี้รอบหมดแล้ว วันนี้ถึงคิวมาลงสี
ลอด คิดว่าคือเรื่องเมื่อวาน
เอ้ย หลายครั้งในหลายอารมณ์มันมืดแปดด้าน แต่ว่าบางทีก็ดีบางครั้งนี่แม่งก็แย่แม่งรู้สึกแปลกมาก ถ้าเจอกันอีกคงคิดว่าเราเนี่ยคือคนแปลกหน้า แต่ว่าเนี่ยไอความรู้สึกนี้ไม่ได้แอบอ้างไอเราก็กลัวไม่ชัวร์เวลาที่คิดจะกลับไปง้อทีไรชอบหยิบบุหรี่ขึ้นมาแล้วสูบกันมวนต่อมวนไม่รู้ที่ผ่านมาเธอไปนัวกับใครอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าแบบนี้นะมันไม่ควรนะตัวอ๋อถึงไม่มีผมอยู่ข้างๆให้เธอเป็นนกบินอยู่ข้างบนส่วนผมอยู่ข้างล่างพื้นที่ว่างส่วนที่เหลือของผมมันกว้างพอบางครั้งก็มองตัวเองว่าแม่งตลกแม่งบ้าบอ ในบรรยากาศที่น่ามองได้แค่สนทนากับบทบาทที่ไม่สมราคาเพลงนี้แม่งเขียนเท่าไหร่แม่งก็ยัง
ทำให้คนอื่นเขาเจ็บแล้วยังไปเก็บตังค์เขาอีกนะ
โอ้ โคตรเอาเย็ดเค ใช่ปลาหมึกสรุปสีอะไรครับผม
มันอยู่เฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลยกูอยากลงอะไรกูก็ลง
นั่นไงตามใจช่างเป็นไง แพ้ดีกว่าพี่
วันนี้คิดว่ากี่ชั่วโมงครับที่
ก็เลิกแล้วเนี่ย
โอ้จบแล้วทีนี่เอง
ไปไหนมาเนี่ยก่อนมาเนี่ย ก่อนมาสักไปไหนมา
มาจากบ้านนะครับ ไม่ไปไหนครับ
มึงใช้อะไรมาบ้างวะเนี่ย
ไม่ใช้อะไรเลยครับ
ว่าวันนี้พูดเยอะกว่าปกติเหรอ
เปล่าผมมันเน้นคุยครับไม่เน้นนี่เอาเลยโอเล่แม่นึกว่าขมคอใช่ไหมคอไม่ขมมี่ผมไม่ต้องใช้ก็ได้ โอ้ นั่นนี่ต้องใช้ไหม
เอามา10 เม็ดสิ
พี่เอาไปเลย10 เม็ด
ไม่เอาไม่เอาเอาให้มึงมา10จะได้แบบให้มันเต็มปากไม่ต้องพูดเลย
โอ้ โอ้ไม่ โอ้ผมแล้วผมพูดเยอะอีก นี่ตัวผู้ตัวเมียในปลาหมึกพี่
ไม่รู้
ฮะ ตัวผู้ตัวเมียปลาหมึกอ่ะ
อยากให้เป็นตัวอะไร
อ้าวพี่อยากได้ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะปลาหมึกอ่ะ นะครับตัวผู้ก็ต้องมีกระจู ตัวเมียต้องมีจิ๋ม ถูกปะ อ้าวผมพูดถูกปะล่ะ ช่างไม่ตอบอีกใบอีกไอ้เหี้ยเอ้ยช่างเป็นใบเฉย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกรักๆจุ๊บๆปะเนี่ย โอ้ บันไลแล้ว แล้วบอกว่าเฟี้ยว
เออ
ที่ไหนได้กินเกี๊ยวหน้าปากซอยนี่เองโอ้โห
เฮ้ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แหมหม้อแปลงอะตอม อะตอมนี่อันกี่บาทหม้อแปลง
7,500หรือ7,200ไม่รู้จำไม่ได้
อย่าไปเอาราคาลาวนะพี่ มันแพง ผมบอกว่าคมชัดลึก หนังสือพิมพ์
ถ่ายเสร็จค่อยพูดแป๊บนึง มันไม่ออกเว้ยในคลิปมันก็ไม่ได้ออกแต่ว่านี่ปิดกูนี่กลัวดราม่าก็เลยแบบปิดว่า
เห็นตูดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปิดหน่อย
เดียว สนุกสนานนะ
มันดูเป็นแบบ
อย่างนี้ได้แล้วพี่
อ่ะ
อย่างนี้ได้อะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวรวยแน่ช่างไม่ต้องกลัวหรอก
ทำก่อนทำฟรีก่อน
ทำฟรีไปก่อน
เมื่อก่อนกูสักฟรี
มันก็ได้ก็เสียใช่
ต้องเอาแล้ว
เมื่อก่อนกูสักฟรีเขาบอกทำทำไมวะ
สักฟรีดิ ก็พี่อยากเป็นอ่ะ เอาเนื้อมาให้กูลองไง
สักฟรีเลี้ยงข้าวด้วยสัตว์เมื่อก่อนนะไอ้เหี้ย
ตื่นเช้าลุกขึ้นมาในเวลาตี 5แบบกับปัญหาที่เราคิดนี่มันก็นานเรื่องเก่าเหล่านั้นมันก็ผ่านไปนานปีกว่าว่าทุกๆเช้าคิดว่ามันคือเรื่องเมื่อวานมองขึ้นไปบนฟ้าคิดว่ามันคงจะดีถ้าหากเราย้อนทุกๆเรื่องที่เราเคยมีอยากจะกอดเจอคว้าเราสาไว้ให้ดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเธอไม่รอมันก็ดีและก็ยังมีเธอที่ยังไม่หายมีความหมายอยู่ข้างในใจเอาไปเทียบกับใครก็ยังไม่คลายบางคนก็บอกให้ลองบอกให้เปิดใจไว้มองที่ใครใครก็ยังไม่เจอไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอยากให้คนมาลองตามฉันเหมือนเวลากินข้าวนี้เราก็ต้องมีช้อนกลางให้ทำนองดนตรีน้ำมันสะท้อนกลับไปฟ้องเธอทำให้เมโลดี้ทุกอย่างมันคล่อง บางครั้งต่างคนต่างความฝันต่างคนต่างความหวังเธออาจมีทางลัดหรือว่าในคราวนั้นตัวเธอมีความลับก็เอาเลยตามนั้นและก็เธอก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเดินมาตามฉันได้แค่เพียงสถานะแต่ว่าความรู้สึกของฉันไม่ได้เปลี่ยนสภาวะเลยฉันก็ไม่เคยบังคับควรจะกลายเป็นภาระคงเป็นเพราะฉันที่มันไม่มีสายทองและยับวับวาว Oh girl เอ้ยเธอชอบทำให้คลายความรู้สึกทุกครั้งที่ฉันทุ่มเทให้เธอลงไปหมดใจแต่ว่าทุกครั้งที่ทำให้เธอก็ยังคงเห็นว่ามันยังน้อยไปเธอไปปวดน้อยใจทำไมต้องคอยตามแต่คนอย่างเธอคนที่ไม่มีหัวใจที่ว่าเราลอยความอยู่ข้างหลังยังคงฝังใจอยู่อย่างนั้นยังคิดถึงเธอบางทีก็เกือบจะลืมอีกใจก็ไม่อยากคืนใจทั้งที่ข้างในมันฝืนใจจริงๆก็เกือบจะลืม ว่าเราเหมือนคนละทางยังคิดว่าเธอต้องการตลอดคิดว่าคือเรื่องเมื่อวาน
เอ้ย หลายครั้งในหลายอารมณ์มันมืดแปดด้านแต่ว่าบางทีก็ดีบางครั้งนี่แม่งก็แย่แม่งรู้สึกแปลกมากถ้าเจอก็ดีคงคิดว่าเรานั่นคือคนแปลกหน้าแต่ว่าเนี่ยไอความรู้สึกนี้ไม่ได้แอบอ้างไอเราก็กลัวไม่ชัวร์เวลาที่คิดจะกลับไปง้อทีไรชอบหยิบบุหรี่ขึ้นมาแล้วสูบกันมวนต่อมวนไม่รู้ที่ผ่านมาเธอไปนัวกับใครอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าแบบนี้นะมันไม่ควรนะตัวอ๋อถึงไม่มีผมอยู่ข้างๆให้เธอเป็นนกบินอยู่ข้างบนส่วนผมอยู่ข้างล่างพื้นที่ว่างส่วนที่เหลือของผมมันกว้างพอบางครั้งก็มองตัวเองว่าแม่งตลกแม่งบ้าบอในบรรยากาศที่น่ามองได้แค่สนทนากับบทบาทที่ไม่สมราคาเพลงนี้แม่งเขียนเท่าไหร่แม่งก็ยังเขียนไม่จบไอ้ความรู้สึกแบบนี้แม่งเขียนเท่าไหร่แม่งก็ไม่หมด
ยังคิดถึงเธอบางทีก็เกือบจะลืมอีกใจก็ไม่อยากคืนใจทั้งที่ข้างในมันฝืนใจจริงๆก็เกือบจะลืม ว่าเราเหมือนคนละทางยังคิดว่าเธอต้องการตลอดคิดว่าคือเรื่องเมื่อวาน ตื่นเช้าลุกขึ้นมาในเวลาตี 5ประกอบปัญหาที่เราคิดนี่มันก็นานเรื่องเก่าเหล่านั้นมันก็ผ่านไปนานหนึ่งปีกว่าพอทุกๆเช้าคิดว่ามันคือเรื่องเมื่อวานมองขึ้นไปบนฟ้าคิดว่ามันคงจะดีถ้าหากเราย้อนทุกๆเรื่องที่เราเคยมีอยากจะกอดเจอคว้าเราซาไว้ให้ดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเธอไม่รอมันก็ดีแต่ก็ยังมีเธอที่ยังไม่หายมีความหมายอยู่ข้างในใจเอาไปเทียบกับใครก็ยังไม่คลายบางคนก็บอกให้ลองบอกให้เปิดใจไว้มองที่ใครใครก็ยังไม่เจอไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอยากให้คนมาลองตามฉันเหมือนเวลากินข้าวนี้เราก็ต้องมีช้อนกลางให้ทำนองดนตรีน้ำมันสะท้อนกลับไปฟ้องเธอทำให้เมโลดี้ทุกอย่างมันคล่องบางครั้งต่างคนต่างความฝันต่างคนต่างความหวังเธออาจมีทางลัดหรือว่าในคราวนั้นตัวเธอมีความลับก็เอาเลยตามนั้นและก็เธอก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเดินมาตามฉันได้แค่เพียงสถานะแต่ว่าความรู้สึกของฉันมันไม่ได้เปลี่ยนสภาวะ
ใน YouTube อ่ะ
อืม
นี่ทำคลิปว่าไป ประกวดรอยสักอ่ะแค่ครั้งเดียวคนที่เข้ามาติดตามใหม่ที่เขาไม่ได้มาจากในเฟซอ่ะเขาก็คงเข้าใจว่าเราอ่ะ
ปวด อืมอืม อืม อืม
มีแค่รางวัลเดียวใช่ปะล่ะ
อืม
เออแล้วนี่ รอบนี้ก็แค่นี้ก่อน
อืม
ช่างหมดแรง
นึกว่าจะแน่อย่าแท้ป.4 เฉย
ว่ากันรอบหน้า
อืม
โอ้นี่ก็
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ตั้งแต่ ประมาณ5 ทุ่มอ่ะอันนี้ตีอะไรแล้วอ่ะ
อืม
รุ่นนาฬิกาตีอะไร
ตีสองกว่า
คุยครับ
จะตีสาม
ตี 2:41
มา ใช่ไหมได้อยู่หนวดหนึ่งสองหนวด ไล่สี อืม
ตื่นเช้าลุกขึ้นมาในเวลาตี 5ประกอบปัญหาที่เราคิดนี่มันก็นานเรื่องเก่าเหล่านั้นมันก็ผ่านไปนานหนึ่งปีกว่าพอทุกๆเช้าคิดว่ามันคือเรื่องเมื่อวานมองขึ้นไปบนฟ้าคิดว่ามันคงจะดีถ้าหากเราย้อนทุกๆเรื่องที่เราเคยมีอยากจะกอดเจอคว้าเราสาไว้ให้ดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเธอไม่รอมันก็ดีแต่ก็ยังมีเธอที่ยังไม่หายมีความหมายอยู่ข้างในใจเอาไปเทียบกับใครก็ยังไม่คลายบางคนก็บอกให้ลองบอกให้เปิดใจไว้มองที่ใครใครก็ยังไม่เจอไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอยากให้คนมาลองตามฉันเหมือนเวลากินข้าวนี้เราก็ต้องมีช้อนกลางให้ทำนองดนตรีน้ำมันสะท้อนกลับไปฟ้องเธอทำให้เมโลดี้ทุกอย่างมันคล่องบางครั้งต่างคนต่างความฝันต่างคนต่างความหวังเธออาจมีทางลัดหรือว่าในคราวนั้นตัวเธอมีความลับก็เอาเลยตามนั้นและก็เธอก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเดินมาตามฉันได้แค่เปลี่ยนสถานะแต่ว่าความรู้สึกของฉันไม่ได้เปลี่ยนสภาวะเลยฉันก็ไม่เคยบังคับกลัวจะกลายเป็นภาระคงเป็นเพราะฉันที่มันไม่มีสร้อยทองและยับวับวาวเอา
I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, I'm in love.